น้องนุชนะคะ นุชชี่บอกว่าเดือนที่ผ่านมา ตื่นเช้าเดินจงกรม สิบห้า นาที นั่งภาวนา สามสิบ นาที รู้สึกสงบแนบแน่น และส่งผลแบบนั้นทั้งวัน แต่ทำได้แบบนั้นแค่หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ ส่วนวันที่เหลือจะฟุ้งๆ แห้งๆ ช่วงไหนหลุดจากลมหายใจคือสับประงกเลยค่ะ รู้สึกตัวเองไม่ก้าวหน้า แต่ก็จะทำต่อเนื่องไป เอ่อ ไปเรื่อยๆ อาจารย์มีคำแนะนำอะไรไหมคะ?
เดินจงกรมบ้างนะ อย่างที่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็ให้ลิงก์ไปแล้วนะ เดี๋ยวลองไปดูใหม่นะครับ คือ ถ้าคุณรู้สึกว่า นั่งสมาธิอย่างเดียวแล้วไม่ก้าวหน้า หรือรู้สึกติดติดเพดานอะไรอยู่ มันอาจจะเป็นเพราะว่าสติของคุณเนี่ยไม่ คือสติของคุณเนี่ยมันเคยชินอยู่แค่ท่านั่งนิ่งๆ ซึ่งแต่ละคนอาจจะเหมือนกับ ไปติดเพดานอยู่กับความนิ่งนั่นแหละนะ ถ้ามีความ รู้ตัวขณะเคลื่อนไหวบ้างนะ ฝึกที่จะเดินจงกรมรู้เท้ากระทบบ้าง มันก็อาจจะมีพัฒนาการนะครับ อันนี้จะสังเกตได้ด้วยตัวเองนะ ว่าใจของเราเนี่ยอยู่กับ การกระทบ มีความเคลื่อนไหวแล้วเนี่ยจะดีขึ้นหรือเปล่านะฮะ